ยังร้อนรุนแรงต่อเนื่องเรื่อยๆกับกลิ่นการเลิกลาของคู่รักระดับตำนานอย่างเจเจตรินและปิ่นเกตมณีวัฒนศิลป์หลังเพจดังหลายเพจลือสนั่นดารายุค 90 เซ็นใบหย่าแล้ว ซึ่งว่ากันว่าเมียดันจับได้ว่านักร้องชื่อดังแอบซุกเมียเด็กรุ่นลูก งานนี้ทำเอาบ้านแตกสุดท้ายจบด้วยการหย่า ซึ่งเจและปิ่นก็ตกเป็นเป้าโดนโยงเข้าอย่างจังสำหรับเจเจตรินและปิ่นเกตมณีวัฒนศิลป์เป็นคู่รักดาราที่รักกันมาอย่างยาวนานกว่า 28 ปี และเพิ่งครบรอบแต่งงาน 22 ปีไปหมาดๆ เป็นครอบครัวสุดอบอุ่นที่ใครๆก็ต่างอิจฉา เพราะนอกจากมีความรักที่ดีแล้ว ยังมีลูกชายทั้ง 3 คนที่ทั้งหล่อและมีชื่อเสียง เส้นทางรักของเจปิ่นตลอด 28 ปีที่ทั้งคู่เองก็ผ่านเรื่องราวมือที่ 3 บ้านแตกเรื่อยมา แต่ทั้งคู่ก็สามารถฝ่าฟันจับมือผ่านมรสุมรักกันมาได้ตลอดรอดฝั่ง เจเจตรินวัฒนศิลป์ถือเป็นนักร้องนักแสดงพิธีกร นักกีฬาที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก เป็นหนุ่มฮอตนักเรียนนอก ขวัญใจสาวๆ สมัยยุค 90 ก่อนจะมีข่าวออกมาว่าเจกำลังคบหากับนักร้องวงคิสแนปเปอร์ที่ต่อมาได้กลายเป็นนักแสดงชื่อดัง นั่นก็คือปิ่นเกตมณี การคบกันของทั้งคู่เป็นข่าวใหญ่และมีข่าวรักๆเลิกๆกันเรื่อยมา ก่อนที่เจจะหันไปคบกับนางแบบสาวจีน่าจิดาภา รองนางสาวไทยปี 2535 และมีลูกสาวด้วยกัน1คนนั่นก็คือน้องเจด้าจิดาริน หลังจากนั้นไม่นานเจก็ได้กลับมาคบกับปิ่นอีกครั้ง จนกระทั่งทั้งคู่เข้าพิธีแต่งงานเมื่อปี 2544 จากนั้นไม่นานเจกับปิ่นก็ได้ออกมาประกาศข่าวดี ว่าสาวปิ่นได้ตั้งท้องลูกชายคนแรกคือน้องเจ้านาย มีลูกชายคนที่2ในปี 2546 คือน้องเจ้าขุน และในปี 2548 ก็มีลูกชายคนที่ 3 ชื่อเจ้าสมุทรเป็นครอบครัวสุดอบอุ่นที่ใครก็ต่างพากันอิจฉา ในปี 2550 เจกับปิ่นเจอมรสุมรักร้าวเมื่อมีข่าวออกมาว่าเจนอกใจปิ่นไปนั่งเฝ้าวีเจรุ่นน้องพิตต้านภัทรุงถึงกองถ่ายทำเอาเจไม่นิ่งนอนใจรีบออกมาแก้ข่าวว่าไม่เป็นความจริงเลย และก็รู้สึกเคืองผู้ที่ไม่หวังดีที่มีการปล่อยข่าวเสื่อมเสียให้กับครอบครัวของตน แต่ยอมรับว่าได้มีการแยกห้องแยกเตียงกับทางภรรยา เพราะแต่ละคนต้องการความเป็นส่วนตัว ปี 2561 ปิ่นเกตมณีได้มีการโพสต์ภาพตัวเองคู่กับน้องเจด้าลูกสาวของเจที่เกิดกับจีน่าจิดาภา และยังมีการโพสต์ภาพรวมตัวครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาร่วมโต๊ะอาหารท่ามกลางคำชื่นชมของแฟนๆที่ได้เห็นภาพครอบครัวสุขสันต์ในปีเดียวกันปิ่นออกรายการเล่ามรสุมชีวิตรัก ซึ่งปิ่นเล่าว่าเจไม่ใช่คนเจ้าชู้ตั้งแต่คบกันมา เจเคยมีพฤติกรรมแปลกๆครั้งเดียว ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มาก แต่ก็เคลียร์กันได้ ตนจึงวางใจว่าเจจะไม่ทำให้เป็นปัญหาอีก ซึ่งปิ่นกับเจเคยเลิกกันมาแล้ว 3 ครั้ง ครั้งที่ 3 เจไปเมืองนอกแล้วก็ไปกุ๊กกิ๊กกับสาวอื่น ซึ่งเจเองเคยเล่าถึงช่วงเวลาที่มีปัญหากับทางภรรยาเอาไว้ว่า ส่วนมากเราทะเลาะกันเพราะอารมณ์ เวลาทะเลาะกันผมเลยเชื่อว่าเราไม่มีวันแยกจากกันอยู่แล้ว เพราะเรารักกัน และเพราะลูกเราด้วยที่เป็นเหตุผลอันดับหนึ่ง ผมกับปิ่นเรารักกันและเราก็รักตัวเองนะ แต่เรารักลูกมากกว่าตัวเอง ลูกมาที่หนึ่ง ถ้าเรารักตัวเองมากกว่า เวลาเราทะเลาะกัน เราคงแยกกันไปแล้ว ชีวิตผมมาได้ทุกวันนี้ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ผมมีปัญหา มีบทเรียน ดังนั้นเวลาที่เรามีตรงนี้ เราต้องอยู่กับบ้านต้องอยู่ด้วยกัน แหวนที่ใส่อยู่สลักชื่อกันไว้ ตั้งแต่แต่งงานไปไหนผมไม่เคยถอด หรือถ้าจะถอดก็จะวิ่งมาให้ปิ่นเป็นคนใส่ให้ทุกครั้งเหมือนวันแรกที่เราแต่งงานกัน ปิ่นเขาจะรู้ดี และล่าสุดในปี 2566 เจกับปิ่นก็กลับมามีข่าวลือบ้านแตกอีกครั้ง โดยครั้งนี้มีข่าวลือว่าทั้งคู่เซ็นใบหย่ากันเรียบร้อยแล้ว โดยสาเหตุที่ทำให้เลิกกันเพราะมีมือที่ 3 อีกเช่นเคย สาวคนนั้นเป็นคนที่มีชื่อเสียงอายุหลักสี่ต้นๆ เคยผ่านการแต่งงานกับไฮโซ มีลูกติดด้วย สุดท้ายแล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรม รอฟังจากปากของหนุ่มเจกับสาวปิ่นเองว่าตกลงแล้ว ข่าวลือทั้งหมด ใช่เรื่องจริงหรือไม่ต้องติดตามกัน
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ